ด้านมืดของโลกมุสลิมและชาวปาเลสไตน์ ทำไมประเทศมุสลิมไม่ต้อนรับผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ คุณผู้ฟังครับ เวลาที่เราพูดถึงปาเลสไตน์ ภาพในหัวของหลายคนคือ ภาพมุสลิมผู้ก่อการร้าย ฮามาส ความรุนแรงของผู้ลี้ภัยที่ไร้บ้านไร้แผ่นดิน ต้องอาศัยอยู่ในค่ายแออัดตามชายแดน คือภาพของความทุกข์ ความสิ้นหวังที่โลกทั้งใบเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ และสิ่งที่หลายคนมักจะถามคือทำไม ทำไมประเทศอาหรับหรือประเทศมุสลิมที่เป็นพี่น้องร่วมศาสนา ถึงไม่เปิดอ้าแขนต้อนรับ ทำไมประเทศรวยๆอย่างซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ คูเวต หรือแม้แต่ UAE ถึงไม่ยอมรับผู้อพยพชาวปาเลสไตน์เข้ามาเป็นพลเมืองของพวกเขา ในเมื่อถ้าเป็นผู้ลี้ภัยจากซีเรีย อิรัก หรือแม้แต่โรฮิงญา หลายประเทศยังอ้าแขนรับ แต่พอเป็นปาเลสไตน์กลับมีเส้นกั้นที่แข็งแรงเหลือเกิน และคำตอบมันไม่สวยหรู ไม่โรแมนติก แต่มันเต็มไปด้วยความจริงที่เจ็บปวด และความดราม่าที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เราต้องย้อนไปปี หนึ่งเก้าสี่แปด เมื่ออิสราเอลถูกก่อตั้งขึ้น ทันทีที่อิสราเอลประกาศเอกราช เพื่อนบ้านอาหรับรอบด้านก็เปิดฉากโจมตีทันที สงครามอาหรับอิสราเอลปะทุขึ้น ผลลัพธ์ก็คือ ชาวปาเลสไตน์กว่า เจ็ดแสน คนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย บ้านเกิดถูกยึด ครอบครัวแตกสลาย นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ที่ลากยาวมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องเบื้องหลังการแบ่งแยกดินแดนโดยอังกฤษ ยู เอ็น Partition Plan หรือสงครามครั้งแรกนั้น เนื้อหายาวและซับซ้อนมาก เดี๋ยวเราจะมีคลิปเจาะลึกแยกออกไปภายหลังครับ ตอนแรกหลายประเทศอาหรับก็เปิดรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์นะครับ ทั้งจอร์แดน เลบานอน ซีเรีย แต่ไม่นานทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์จำนวนมาก ไม่ได้เข้ามาเพื่อแค่หาที่อยู่ใหม่ แต่พวกเขาแบกเอาอุดมการณ์การต่อสู้ติดอาวุธเข้ามาด้วย พวกเขาไม่ได้ยอมรับว่านี่คือบ้านใหม่ แต่บอกกับโลกว่านี่แค่ชั่วคราว บ้านที่แท้จริงคือปาเลสไตน์ และเราจะกลับไปด้วยปืนกับระเบิด ผลก็คือ ค่ายผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์หลายแห่งไม่ใช่แค่ที่พัก แต่กลายเป็นฐานที่มั่นติดอาวุธ และเมื่อมีกองกำลังติดอาวุธ ความสงบของประเทศเจ้าบ้านก็พังลงในทันที ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จอร์แดน PLO หรือองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์ที่อ้างว่าต่อสู้เพื่อปลดปล่อยดินแดน กลับใช้จอร์แดนเป็นฐานยิงจรวดถล่มอิสราเอล รัฐบาลจอร์แดนทนไม่ไหว พยายามเจรจาแต่ PLO ไม่ยอม จนกระทั่งเดือนสิงหาคมปีนั้น ความอดทนของกษัตริย์ฮุเซนหมดลง เกิดการปะทะระหว่างกองทัพจอร์แดนกับ PLO เมืองทั้งเมืองถูกล้อมเลือดนองท้องถนน เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า Black September หรือกันยายนสีดำ จอร์แดนสูญเสียคนไปมหาศาล และในที่สุด กษัตริย์ฮุเซนก็ตัดสินใจขับไล่ PLO ออกนอกประเทศ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จอร์แดนก็ไม่เคยมองผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์เหมือนเดิมอีกเลย เลบานอนก็เช่นเดียวกันครับ ตอนแรกก็เปิดค่ายผู้ลี้ภัยให้อยู่ แต่ไม่นานค่ายเหล่านั้นก็กลายเป็นรัฐซ้อนรัฐ ที่รัฐบาลเลบานอนไม่สามารถควบคุมได้ กองกำลังติดอาวุธปาเลสไตน์ใช้อาวุธ ยิงจรวดโจมตีอิสราเอลจากดินแดนเลบานอนทำให้อิสราเอลสวนกลับ เลบานอนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ก็กลายเป็นสนามรบไปโดยปริยาย และจากความตึงเครียดนี้เองจุดชนวนให้เกิดสงครามกลางเมืองเลบานอนยาวนานเกือบ สิบห้า ปี คนเลบานอนจำนวนมากมองว่าถ้าไม่มีผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์เข้ามา ประเทศเราคงไม่พังแบบนี้ ไม่ใช่แค่ในตะวันออกกลางเท่านั้นครับ แต่ทั่วโลกก็เคยสั่นสะเทือนจากการกระทำของกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง มิวนิก โลกทั้งโลกหยุดชะงัก เมื่อกลุ่ม Black September จับนักกีฬาอิสราเอลเป็นตัวประกันกลางโอลิมปิก และสังหารโหดต่อหน้าสื่อทั่วโลก ปี หนึ่งเก้าแปดห้า Achilles Lauro Hijacking เรือท่องเที่ยวถูกจี้ ผู้โดยสารสูงอายุอเมริกันถูกฆ่าอย่างโหดร้าย ถูกโยนทิ้งลงทะเล ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง สถานทูตอิสราเอล โดนลอบวางระเบิดที่ประเทศอาร์เจนตินา มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก สนามบิน เครื่องบิน งานประชุมใหญ่ ล้วนแต่เคยตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี ผลลัพธ์คือภาพจำของโลกตะวันตก ปาเลสไตน์ตีความว่าเป็นผู้ก่อการร้าย และแม้แต่โลกอาหรับเองก็เริ่มหวาดระแวงว่า ถ้ารับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์เข้ามามากๆ พรุ่งนี้อาจมีระเบิดบุ้มกลางเมืองของตัวเอง นี่คือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างปาเลสไตน์กับประเทศอาหรับไปตลอดกาล เมื่อซัดดัม ฮุสเซนบุกคูเวตในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ยาเซอร์ อาราฟัตและผู้นำปาเลสไตน์ดันเลือกหนุนซัดดัม ผลก็คือเมื่อสงครามจบ คูเวตโกรธแค้นอย่างหนัก ประเทศที่อุตส่าห์อ้าแขนรับแรงงานปาเลสไตน์กว่า ห้าแสน คน ให้ที่ทำกิน ให้บ้าน ให้โอกาสสร้างอนาคต กลับถูกหักหลังด้วยการยืนข้างศัตรู คูเวตตอบโต้ทันที ขับแรงงานปาเลสไตน์กว่า สี่แสน ถึง ห้าแสน คนออกนอกประเทศ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คูเวตกับปาเลสไตน์ก็แทบไม่เผาผีกันอีกเลย นี่คือภาพดราม่าชัดๆ ประเทศเราอุตส่าห์ให้ข้าวให้น้ำ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการถูกกัดมือที่ป้อนอาหาร ถ้าเปรียบเทียบกับวิกฤตผู้ลี้ภัยซีเรียในปัจจุบัน เราจะเห็นความต่างชัดเจนมากครับ ผู้ลี้ภัยซีเรีย หลายประเทศยอมรับ เพราะคิดว่าสงครามจบเมื่อไหร่เขาก็กลับบ้าน และจริงๆ ทุกวันนี้รัฐบาลซีเรียก็เริ่มประกาศเอกสารให้ผู้ลี้ภัยทยอยกลับบ้านแล้ว อย่างประเทศตุรกีเองที่รับผู้ลี้ภัยซีเรียมากที่สุดกว่า สาม ล้านคน ก็กำลังเปิดโครงการส่งผู้ลี้ภัยกลับประเทศอย่างเป็นระบบ แต่กับปาเลสไตน์ไม่มีใครเชื่อว่าจะได้กลับบ้าน ดังนั้นถ้ารับเข้ามาเท่ากับแบกปัญหาถาวรไว้บนบ่า นอกจากไม่ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นแล้ว ยังตั้งองค์กรก่อการร้ายของตัวเองขึ้นมาอีก ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมแม้แต่พี่น้องมุสลิมหรือพี่น้องอาหรับเอง ก็ไม่ต้อนรับผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ เพราะในสายตาของพวกเขา ปาเลสไตน์ไม่ได้เป็นเพียงผู้ลี้ภัยที่น่าสงสาร แต่เป็นปัญหาถาวรที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรับเข้ามา ปัญหานั้นก็จะเดินเข้ามาด้วย นี่คือโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แต่โลกก็ไม่อาจปฏิเสธได้ และถ้าคุณอยากรู้ว่าสงคราม หก วันมีบทบาทยังไง ที่ทำให้ปาเลสไตน์สูญเสียแผ่นดินไปมากกว่าเดิม และกลายเป็นผู้ลี้ภัยถาวร เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในคลิปต่อไปครับ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงกับชาวปาเลสไตน์ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เลย ผมอ่านและตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ